สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเตรียมเหยื่อนะครับ ไปใส่ใส่เบ็ดคือเก่านะครับ ก็เหยื่อที่ใส่ก็สิเป็นสูตรเก่าครับ เครื่องในไก่ครับ ซื้อมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆนี่ครับ ก็สิเอาเฉพาะเนื้อเอ้ยเอาเฉพาะ ที่เป็นตับนะครับ ตับไก่ ส่วนที่อ่อนๆนะครับพวกไตพวกหยังเนี่ยเอาไปเอาไปย่างกินคือเก่า <laughs> เออ อันนี้ก็บ่แพงครับเศร้าหานะครับ ผมจะเลือกเอาเฉพาะก็สิใส่บ่กี่หลังหรอกครับ ใส่ประมาณสิบเก้าหลังคือเก่า นี่ครับ ใส่เอาปลาดุกกับปลาคอกับ เอียนนะครับปลาไหล สูตรนี้ครับ ผมลองมาแล้วครับ ผ่านของเพิ่นอยู่ที่นี่ก็ สิมา ซอยนะครับเป็นเฉพาะให้มันซ้ำกับ หมากเบ็ดนะครับ ไป อ่าพอดีพอดีนะครับ ลงทุนลงทุนครับ <laughs> ลงทุน <laughs> ยามครับยาม อันนี้ปลานี่ว่ามันบ่พลาดนะครับ ซ่อมๆเบิ่งมันก็กินดีอยู่ครับ บ่บ่ค่อยหลอนไว้นะครับ อันนี้ปลาปลาเค็งปลานี่มันบ่ค่อยวนปานใด อืม ได้หลายหลังอยู่ดอก อย่าใส่อย่าเฮ็ดตอนใหญ่แห้งครับเฮ็ดพอดีพอดีก็หมากเบ็ดนี่แหละ ใส่ถุงไห้ถุงหน้าคือเก่าครับ ได้ประมาณ ยามได้สองรอบอยู่หรอครับ เศร้าบาทเศร้าหานะครับ มันบ่มันบ่หลอนไว้นะครับ บ่หลอนไว้ปานใด บ่คือใส่เดือนนะครับใส่เดือนบ่หลอนเร็ว ก็สิมักไข่คือเก่านะครับ ผมก็เวลาใส่ก็สิประมาณช่วง ทุ่มหนึ่งนะครับ หกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยเวลาใส่ บ่ใส่แต่เว้นแห้งปานใดนะครับ แต่ว่าไอ้พวกเป็นไตนี่จังซี่เนี่ยเป็น เครื่องมันนี่ บ่บ่บ่เห็นกินปานใดนะครับ กินกินตัวในส่วนอ่อนๆมันนะครับ เอาเดี๋ยวใส่ถุงไว้แล้วเดี๋ยวไป เอาไข่มาหมักมันครับ มันได้พึ่งแดดทั้งจะดีนะครับจากสองชั่วโมงนะครับ มักแล้วก็พึ่งแดดไว้นะครับ เราจะค่อยเอาไปเสียบเบ็ด เอา วันนี้ก็เอาไว้ไปย่างกิน <laughs> ครับผม